สวัสดีครับ ผมทนายปรีชาเชียงใหม่ครับวันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับ เงินสกุลเงินดิจิตัล หรือก็คริปโตเคอเรนซีนะคริปโตเคอเรนซีนี่ก็ จะมี หลายชนิดหลายยี่ห้ออยู่นะปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีทั้งบิตคอยน์ Bitkub ก็ หลายอย่างนะแล้วแต่ทุกคนจะเรียกไปหรือจะแตกสาขาไป ที่จะพูดวันนี้ก็หมายความว่า เราควรที่จะลงทุนเล่น นะสกุลเงินดิจิตอลนี่ไหม หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะหรือบิตคอยน์ Bitkub หรืออะไรต่างๆเนี่ยหลายๆ coin เนี่ยนะครับ ก็เผอิญที่จะคุยวันนี้ก็คือ คราวก่อนเนี่ยเคยได้คุยกับ นักลงทุนด้านนี้อยู่ที่เขามีความเชี่ยวชาญในด้านการเล่นบิตคอยน์เขาลงทุนมานานนะ ก็คนหนึ่งก็อยู่ทางใต้นะอีกคนหนึ่งก็อยู่ที่กรุงเทพก็ลงทุนกันหลายล้านนะครับเขาบอกว่าเขาเริ่ม เล่นตั้งแต่สมัยที่ว่าบิตคอยน์เกิดขึ้นใหม่ๆประมาณ10กว่าปีแล้วนะเขาบอกตอนนั้นยังแจกฟรีอยู่เลยนะแล้วปัจจุบันเนี่ยจากมูลค่าที่แจกฟรีนะ ขณะก่อนหน้านี้นะ <laughs> เขาบอกโอ้ยเนี่ยเขาก็ได้มาฟรีหนึ่งฟรีเหมือนกันนะตอนนี้เหรียญหนึ่งก็ทะลุไป เขาบอกนะ ตีมนเงินไทยก็ประมาณ เรียกว่า2 ล้านแล้วนะต่อ1บิตคอยน์ก็1 BTC เขาเนี่ยนะครับทีนี้ อาจารย์ก็คุยเขาว่าโดยตรรกะของอาจารย์เนี่ยนะเขาบอกว่า อาจารย์นักกฎหมายก็ต้องคุยให้ด้วยเหตุด้วยผลนะ เขาก็พยายามโน้มน้าวอาจารย์ให้ชวนอาจารย์ลงทุนนะ แล้วอาจารย์ก็คุยกันไปเรื่อยแล้วล่าสุดเนี่ยก็เพลินมี น้องๆทางใต้นะซึ่งเขาก็ มีกระตังอะนะเขาก็มาชวนเราว่าเอ้ยอาจารย์น่าเล่นลงเล่นบิตคอยน์นะครับนะบิตคอยน์ Bitkub พวกเนี้ยน่าจะเล่นนะอาจารย์มันเป็นสกุลเงินอนาคต นะซึ่งมันก็ เรียกว่า ต่อไปโลกมันจะเปลี่ยนไปทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดนะครับนะฉะนั้นสกุลเงินเนี่ยนะมันก็น่าจะต้องเปลี่ยนไปนะทีนี้ อาจารย์ได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยก็เกิดการถกเถียงกันขึ้นนะก่อนหน้าที่ นะ บิตคอยน์เนี่ยนะสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยหรือ Bitkub ทั้งหลายจะตกแบบมโหฬารนะ ตกแบบมโหฬารว่าท่านนะเขาเรียกว่ารูด ลงไปแบบโอ้โห สุดลิ่มที่ประตูนะ ลงไปถึง 80% นะครับ แล้วก็คุยกับ ผู้ลงทุนทั้งหลายนะเขาก็บอกว่า ตอนนั้นเขาก็พูดกับอาจารย์ว่านะอาจารย์ มาลงทุนเรื่องบิตคอยน์กันเถอะครับอาจารย์ ดีนะเป็นสกุลเงินดิจิตอลเพราะทั้งโลกเดี๋ยวนี้เขาก็ ยอมรับกันเยอะขึ้นแล้วนะแล้วก็มีการ ชำระสินค้าแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็ถามไปว่ามันเป็นยังไงนะบิตคอยน์เนี่ยนะเราก็รู้ว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลแหละนะไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาก็บอกว่า อาจารย์ บิตคอยน์เนี่ยมันเป็นสกุลเงินลงทุนที่ว่าโอ้ยอย่างเช่นนะ1บิตคอยน์เนี่ยอาจารย์มันสามารถแตกได้ไปย่อยไปถึง100 ล้านหน่วยเห็นไหมฮะ1บิตคอยน์หรือ BTC เขาเนี่ยแบ่งได้ถึง100 นะ100 ล้านหน่วยเลยนะครับ ต่างจาก 1 บาท 1 บาทไทยนะ แบ่งได้แค่เห็นไหม100 สตางค์เองนะ โอ้โห นะครับ บิตคอยน์1บิตคอยน์เนี่ย100 ล้านหน่วย 1 บาทไทยได้แค่100 สตางค์นะ ก็หลายท่านก็คงจะรู้อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อมันแบ่งได้มากขนาดนี้เขาบอกคุณมีแค่1เหรียญเนี่ย1บิตคอยน์หรือ1 BTC เนี่ยนะ คุณก็สามารถ เอาแบ่งขายให้คน ได้อีกตั้ง100 ล้านคนหรือ100 ล้านหน่วยนะใครจะซื้อเท่าไหร่ก็ว่าไป สมมุตินะ <coughs> 1บิตคอยน์เนี่ยนะ มันมีมูลค่าสมมตินะณขณะนั้น เขาบอกอาจารย์นะ ว่าประมาณ2 ล้าน แต่ปัจจุบันนี้ก็ลงเหลือประมาณ 730,000นะประมาณ 700,000 บาทตีว่าเอาเลขต้นๆสมมติว่า1 ล้านแล้วกัน1 ล้านเราก็สามารถแตกได้100 ล้านคุณคิดดูดิ100 ล้านหน่วยอ่ะหน่วยเท่าไหร่ก็ตีมูลค่าไปนะครับ ฉะนั้นก็มันก็ดูเหมือนกับเป็นการแชร์กันเป็นซื้อหุ้นกันเลยนะบิตคอยน์เนี่ยนะมันต่างจาก เงินบาทนะ1 บาทก็แบ่งได้แค่100 สตางค์1บิตคอยน์แบ่งได้ตั้ง100 ล้านหน่วยฉะนั้น1บิตคอยน์จึงสามารถ นะ สมมติว่าขายคนละหน่วยคนละหน่วยเนี่ยนะ ก็ขายได้ถึง100 ล้านคน โหเยอะนะครับ นี่ก็ บิตคอยน์เนี่ย ทางที่จะได้มาจากบิตคอยน์มี2ทาง นะ แรกๆเขาก็แจกฟรีนะถัดมาเขาก็มีการขุดเหมือนขุดนะท่านหลายท่านจะเห็นว่าคนซื้อคอมพิวเตอร์มาขุดบิตคอยน์กัน คือขุดก็เหมือนกับเขาบอกตีเสมือนกับเป็นการ ขุดเหมืองแร่นะเหมืองแร่ทองคำ ต้องเอาคอมพิวเตอร์มาขุดเอานะขุดแล้วก็จะได้มานะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าอย่าไปลงทุนนะซื้อคอมพิวเตอร์มาขุดเหมืองบิตคอยน์เพราะว่า มันใกล้จะหมดแล้วมันใกล้จะเต็มแล้วขุดแทบจะไม่ได้ขุดลำบากแล้วขุดยากเย็นแสนเข็ญแล้วนะ ฉะนั้นนี่ก็การขุดบิตคอยน์มันขุดเหมืองนะให้มันดูดีนะ มันก็ ล้าสมัยไปแล้ว นะครับทีนี้ปัจจุบันนี้การที่จะลงทุนด้านบิตคอยน์มีด้านเดียวคือคุณต้องซื้อจากคนที่ถือบิตคอยน์ไว้แล้วนะครับเท่านั้นนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็คุยเขานะไอ้นักลงทุนทั้งหลายที่เขาเป็นนักวิเคราะห์เขาเก่งคอมพิวเตอร์เขาเก่งเขาวางโปรแกรมเกี่ยวบิตคอยน์ เขาบอกลงทุนไปเถอะอาจารย์นี่เห็นไหมได้ฟรีมาตอนนี้เป็นเท่าไหร่1บิตคอยน์คิดดูดิ นะเป็น 7-8 แสนบาทแล้วปัจจุบันราคาปัจจุบันนะตอนที่คุยกันราคาประมาณ2 ล้านบาท นะครับโอ้อาจารย์เห็นไหมอยู่เฉยก็2 ล้านบาทอาจารย์คิดดูอนาคตมันเป็นยังไงนะทั่วโลกเริ่มยอมรับเริ่มใช้กันเยอะไหม แยะมากมายไปหมดนะเขาก็ลงทุนไว้หลายล้านเหมือนกันนะเขาก็คิดว่า อนาคตมันต้องดี นี่ด้วยความที่เป็นนักกฎหมายอาจารย์คุยเขาบอกอะไรก็ตามนะอาจารย์มองมันเป็นตรรกะนะ ไอ้โลกในคอมพิวเตอร์เนี่ยโลกในดิจิตอลทั้งหลายโลกอาจารย์บอกว่าเป็นโลกเสมือนจริง เข้าใจคำโลกเสมือนจริงฉะนั้นอาจารย์ก็เลยตีค่าเขาว่า ถ้ายังไม่มีรัฐบาลกลางประเทศไหนรับรอง หรือธนาคารโลกธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย นะรับรองหรือธนาคารแห่งประเทศไหนรับรองสกุลเงินดิจิตัลเนี่ยหรือดิจิตอลเนี่ยนะครับ นะ ฉะนั้น มันก็ไม่มีโอกาสที่จะ เสถียรภาพนะ ไม่มีโอกาสที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้นะเอาง่ายๆนะขอประเทศไทยรับรองรัฐบาลธนาคารประเทศไทยรับรองเนี่ยก็ลงทุนได้นะซื้อได้ หรือรัฐบาลกลางหรือรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะหรือธนาคารโลกรับรอง มันก็ใช้ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่อาจารย์มองว่านะด้วยความเคารพนะหลายท่านอาจจะบอกอาจารย์ไม่มีความรู้อาจารย์พูดยังไงอาจารย์ไม่เคยลงทุนแต่อาจารย์มองว่า คนที่ลงทุนบิตคอยน์ Bitkub ทั้งหลายเนี่ยลงสกุลเงินดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยนะ อาจารย์ว่าเป็นการลงทุนในโลกเสมือนจริง เสมือนจริงนะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสขาดทุนมีสูงไหมก็สูงมากคุณคิดดูนะฮะใครลงทุน สกุลเงินดิจิตอลเนี่ยบิตคอยน์ Bitkub เนี่ยนะ ตอนนี้ นะ มันขาดทุนลงไปแล้วถึง 80% นะติดลบ 80% โผ สรุปแล้วค่าเงินคุณที่ลงไปเหลือประมาณ 20% ขาดทุนฮะ นะเวลาอาจารย์ไปที่ไหนนะแม้แต่สถานที่ราชการทั้งหลายก็ดีนะ บริษัททั้งหลายบางคนก็ติ๊กตักติ๊กกดอยู่นะเล่นนะบิตคอยน์ Bitkub รุ่นสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยเขาเล่นกันเป็น real time นะเป็นนาทีต่อนาทีนะโอ้เสียเวลานะครับฉะนั้น ถ้าถามอาจารย์ว่า สกุลเงินดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยบิตคอยน์ Bitkub สมควรลงทุนไหมอาจารย์ว่าไม่สมควรลงทุนนะเอาง่ายคุณลงทุนนะ เรียกว่า ในอัตราแลกเปลี่ยนนะ แต่ต้องบอกก่อนนะการซื้อขายอัตราเงินเนี่ยนะค่าเงินเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนทั้งหลายเนี่ยออนไลน์เนี่ยนะผู้ได้รับอนุญาตปัจจุบันนี้ก็คือมีธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะขายกันบนคอมพิวเตอร์นะบนสื่อออนไลน์ไหนจากต้องขออนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย คนที่ได้รับส่วนใหญ่เป็นธนาคารหมดไม่ส่วนใหญ่ทุกที่นะเป็นธนาคารทั้งหมดนะเขาเรียกสถาบันการเงินทั้งหมดนะ บุคคลอื่นบริษัทอื่นเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะถ้าใครชวนคุณ ซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราประเทศไหนเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายหมดนะ ยกเว้น ซื้อกับธนาคารอย่างเดียวนะปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเป็นอย่างนี้ ทีนี้ ส่วน สกุลเงินดิจิตัลก็เหมือนกันนะคนที่จะซื้อขายได้ต้องขออนุญาตจากกลต.แล้วนะฮะ ตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมาเนี่ยนะ มีการประกาศใช้พระราชกำหนดว่าโดยการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตัลนะ 2561 นะปีพ.ศ. 2561 ฉะนั้นตั้งแต่ปี 2561 มาเนี่ยนะ ใครจะซื้อขาย นะสกุลเงินดิจิตัลทั้งหลายเนี่ยหรือคริปโตเคอเรนซีทั้งหลายเนี่ย ต้องได้รับอนุญาตจากกลตนั้นปัจจุบันก็ณปัจจุบันนะในเดือนสิงหา 2565 เนี่ยก็ เท่าที่ทราบนะมีบริษัทที่ได้รับอนุญาตไปแล้วประมาณ 9 ราย แต่อยากให้อาจารย์พูดถึงเลยว่ามีกี่รายมีกี่ใครบ้างอะไรยังไงเพราะอาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นนะสกุลเงินดิจิตัลหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเพราะว่ามันเสี่ยงแสนเสี่ยงนะแล้วมันไม่มีรัฐบาล หรือธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารไหนเนี่ยในโลกเนี่ยของประเทศไหนในโลกรองรับเนี่ย นะคุณลงทุน ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะ มันยังขาดทุนนะลงทุนในหุ้นเนี่ยหุ้นทั้งหลายเนี่ยยังขาดทุนเห็นไหมหุ้นบริษัททั้งหลายเขามีสินทรัพย์เยอะแยะไปหมดยังขาดทุนนะครับฉะนั้นคุณลงทุนในโลกเสมือนจริงนะในบิตคอยน์ Bitkub ก็ดีนะสกุลเงินดิจิทัลทั้งหลายโลกเสมือนจริงนะ พูดง่ายเอาสาชาวบ้านนะดูความรบนะเหมือนคุณอยู่ในความฝันนะ ฝันว่าจะได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ ก็ต้องขาดทุนป่นปี้สิครับนะ อาจารย์ว่านะ การลงทุนเงินสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยนะแต่ถ้าได้รับอนุญาตจากกลตก็ไม่ถือเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้รับอนุญาตคุณก็นอกจากผิดพระราชกำหนด ว่าโดยการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล2561แล้วเนี่ยโทษจำคุก2ปีนะ ก็ ต้อง ถือว่า เป็นการฉ้อโกงนะถ้าไม่รับอนุญาตเนี่ยฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนนะครับแต่อาจารย์ก็เห็นซื้อกันนะบิตคอยน์ Bitkub เนี่ยซึ่งอาจารย์ยังไม่เห็นเลยว่า จะซื้อผ่าน9บริษัทหรือไม่นะครับที่ได้รับอนุญาตนะแต่อาจารย์เห็นก็ส่วนใหญ่ก็เล่นทางออนไลน์นะแต่บางส่วนบางท่านอาจจะซื้อคริปโตเคอเรนซีนะที่ได้รับอนุญาตจากกลตนะก็จะมีบ้างแต่ส่วนใหญ่อาจารย์เห็นก็ซื้อกันออนไลน์ไปซื้อกันดาดเดือดไปนะก็ตอนนี้ก็ ขาดทุนป่นปี้กันเด็กรุ่นใหม่ซื้อ สกุลเงินดิจิทัลมากบิตคอยน์ Bitkub เนี่ยเยอะแยะมากนะ ตอนนี้เนี่ยลง 80% คุณคิดดูเนี่ยเจ๊งกันแบบชิบหายเลยป่วงนะเด็กรุ่นใหม่เจ๊งกันหมดนะครับ ขนาดลูกความอาจารย์ที่ลงทุนนะไปหลายล้านก็ตอนนี้เจ๊งหมดนะหน้ามืดหมดแล้วนะครับ ก็เพียงแต่ว่านั่งรอนอนรอว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้น นะก็ในโลกเสมือนจริงของพวกคุณเนี่ยนะตอนนี้นะณสิงหา2565เนี่ย ณวันนี้เนี่ยนะก็ ตัวเงิน ค่าเงินนะ1 BTC นะ1บิตคอยน์คุณนะก็1บิตคอยน์เนี่ย1 BTC มีค่า ก็ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะประมาณ 730,000 บาทนะครับนี่ในความฝันของพวกคุณนะในโลกเสมือนจริงนะฉะนั้นถ้าใครมาชวนให้ลงทุนซื้อบิตคอยน์ Bitkub อย่าลงนะรวมถึงสกุลเงินดิจิตอลทั้งหลายแม้จะได้รับอนุญาตจากกลตอย่าลงนะมันหลักลอย นะ รอไว้นะใช้สกุลเงินดิจิตอลนะของธนาคารแห่งประเทศไทยเราดีกว่าในที่เขากำลังศึกษาทดลองอยู่นะเขาเรียกอ่ะ CBTC นะ CBDC ก็ เป็นของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขากำลังจะดูอยู่นะกำลังทดสอบกำลัง เขาเรียกว่าอยู่ในระหว่างทดลองใช้งานอยู่นะ ศึกษาคนเข้าใจดูข้อเด่นข้อด้อยอยู่นะก็โอกาสข้างหน้าก็จะมีโอกาสได้ใช้นะเอาอย่างนี้รออย่างเดียวนะ รอ CBDC ของธนาคารแห่งประเทศไทยของเราก่อนนะหรือของประเทศไหนก็ได้ถ้าเขาออกมานะเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่รับรองโดย ธนาคารกลางของแต่ละ ประเทศนะหรือธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารโลกรับรองก่อนนะครับ ของเราก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เริ่มทดลองนะการศึกษาอยู่นะ CBDC ซึ่งย่อจาก Central Bank Digital Currency นะไว้รอดีกว่านะคุณลงทุนเงินบาทเงินเยนเงินดอลลาร์ทุกวันเนี่ยยังคุณไงชิบหายไปป่วงนะ <laughs> ยังมีความเสี่ยง ลงทุนในบิตคอยน์ Bitkub ในโลกเสมือนจริงหรือโลกแห่งความฝันนะโอกาสขาดทุนสูงไปดูดิตอนนี้ขาดทุนมาแล้วลบ 80% นะคิดดูดิจากราคา2ล้านเนี่ยนะตอนนี้เหลืออยู่แค่ 730,000 ในโลกเสมือนจริงคุณเนี่ยนะฮะ หายไปเท่าไหร่แล้วนะล้าน 3ล้าน 4คุณแล้วนะใครที่ลงทุนซื้อจากคนอื่นเขาตอนนี้ขาดทุนชิบหายป่วงหมดนอนไม่หลับหรอกนะแต่ก็คุณอยู่ได้ด้วยกำลังใจนะนอนฝันไปเรื่อยๆว่าสักวันจะกระเด้งขึ้นไปที่2ล้านนะหรือเกิน2ล้าน5ล้าน10ล้านต่อ1บิตคอยน์เพราะ มันแค่การเขียนโปรแกรมนะว่าการสร้างโปรแกรมด้วยความเคารพนะ อย่ามาโกรธอาจารย์นะ อาจารย์ไม่รู้ว่า คนที่เขียนคนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะหลายท่านบอกว่าเขาไม่ต้องการอะไร ไม่รู้นะ ไม่มีใครในโลกนะที่จะสร้างอะไรขึ้นมานะโปรแกรมอะไรขึ้นมาแล้วไม่ได้ผลประโยชน์จากโปรแกรมนั้น แล้วก็ไม่รู้กลุ่มก๊วนคนที่สร้างมาเขาไม่ปรากฏชื่อเลยไม่เปิดเผยตัวตนแล้วคือใคร นะเผลอๆเขาต้องการสร้างโปรแกรมนี้ขึ้นมานะ ในโลกเสมือนจริงเนี่ยเพื่อเอาเงินเข้ากลุ่มก๊วนเขาหรือเปล่านะเราก็ไม่รู้ฉะนั้น อย่าเสี่ยงกับการลงทุนในโลกเสมือนจริงหรือโลกแห่งความฝันเช่น Bitcoin Bitkub เลยรวมถึงสกุลเงินดิจิตอลทั้งหลายคริปโตเคอเรนซีหลายแม้จะได้รับอนุญาตจากกลต.ซึ่งถือว่าถูกกฎหมายแล้วก็ตามอย่าลงทุนนะ ตลาดหุ้นการลงทุนเขายังเตือนเลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยง นะฮะ ลงทุนเงินตามกันเขาก็การลงทุนมีความเสี่ยงทุกอย่างเขาเตือนหมดแต่ Bitcoin Bitkub เนี่ยนะคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็ต้องเตือนนะ อย่าลงทุนเลยนะเพราะการลงทุน โอกาสเสี่ยงสูงยิ่งกว่านะหรือว่าชิบหายป่วงแน่นอนก็ฝากไว้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะก็เอาสาระดีๆมาฝากนะหลายท่านก็อีกหน่อยถ้ามีข้อสงสัยหรือต้องการปรึกษากฎหมายก็ติดตามอาจารย์ได้นะตอนนี้อาจารย์ก็เปิดเพจไว้แล้วนะ ชื่อ Lawyer Talk Channel นะแล้วก็หรือชื่อไทยก็ทนายพาคุยนะคุยทุกเรื่องเนี้ยหลายๆเรื่องนะ แต่ตอนนี้ก็เพจอาจารย์อาจใช้ชื่อผิดนิดนึงภาษาไทยคือคุยกับทนายไปก่อนนะครับอาจารย์ทำเรื่องขอแก้ไปแล้วนะก็วันนี้ทนายปรีชาก็ฝากสวัสดีไปก่อนนะครับสวัสดีครับ